ตัวนี้มี barcode scanner ด้วยตัวนี้นะครับเป็น 2D นะครับผม นะครับผมลองเห็นให้ดูนี่นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มีตัวปรินเตอร์นะครับตัวนี้ในตัวด้วยนะครับผม บริษัท RetailBusinessServices จำกัดนะครับผมจะมารีวิวตัวสินค้านะครับผมวันนี้สินค้าที่จะมารีวิววันนี้จะเป็นตัว เรียกว่าตัว Mobile Post นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้อนะครับ Urovo นะครับผมจากประเทศจีนนะครับโมเดลนะครับผม i9000S นะครับตัวนี้นะครับผมโอเค นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น all in one เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่จะเป็นตัวเครื่องครับจะมีในกล่องครับผมก็จะมีตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัวที่เป็น นี่เป็นตัวสายชาร์จนะครับผม ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสายซิงค์นะครับเป็นนะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับผมเป็น Android นะครับตัวนี้ ระบบปฏิบัติการนี่เป็น Android 5.1 นะครับตัวนี้นะครับผม CPU ตัวนี้จะเป็น Quad Core 1.2 GHz นะครับผม Memory ก็อยู่ที่ RAM 1 GB นะครับ ROM 4 GB นะครับผม นะครับตัวนี้ คือเป็น Android นะครับตัวนี้มี barcode scanner ด้วยตัวนี้นะครับเป็น 2D นะครับผม นะครับผมลองเห็นให้ดูนี่นะครับผม โอเคหน้ากว้างที่2นิ้วนะครับผม โอเค เป็นระบบ Direct Thermal นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีตัวนี่ครับ Magnetic Stripe นะครับ พูดง่ายคือสามารถรูปแบบแผ่นแม่เหล็กได้นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับผม จะเป็นสำหรับตัวเรียกว่าตัว Smart Card ใส่ได้ตัวนี้นะครับผมพูดง่ายคือเป็นพวก All in one เลยนะครับตัวนี้ในตัวเดียวนะครับผมก็มีกล้องด้วยนะครับผมนี่นะครับผม นะครับต่อไปนะครับเราจะมาลองตัวฟังก์ชันการพิมพ์นะครับว่า มันจะมาพิมพ์นะครับออกปรินเตอร์ตัวนี้ยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่นะครับโปรแกรมในการพิมพ์นะครับมันจะชื่อโปรแกรมที่ชื่อว่า S Printer นะครับตัวนี้นะครับเป็นสำหรับโปรแกรมเหมือนกับ demo ครับทดสอบการพิมพ์นะครับว่ามันพิมพ์ได้นะครับตัวนี้นะครับผมจะลองกรอกข้อมูลนะครับตัวนี้นะครับ ก็ใส่เลขไป speed นี้ก็คือในการพิมพ์นะครับประมาณนี้ผมลองเอาที่8ก่อนนะครับ ส่วนข้อมูลก็เดี๋ยวผมใส่พิมพ์ตัวนี้ นะครับ โอเค ผมจะลองพิมพ์ รูปภาพนะครับตรงนี้มันจะพิมพ์ออกมาประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเป็นพิมพ์ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองนี่นะครับ จะลองพิมพ์ทีนึงนะครับ จะได้เห็นภาพนิดนึง ตัวนี้นะครับ นะครับพิมพ์มาได้ นี่ครับในการพิมพ์นะครับผม นี่ฮะนี่ในการพิมพ์นะครับผมโอเคนะครับผม รุ่นนี้ครับก็คือพูดง่ายๆคือเป็น 4G ด้วยนะครับผมเป็น LTE เลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีอ่านบัตรพวก NFC ได้ตรงนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผม พูดง่ายคือเป็นเหมือนกับ Smart Post Payment เลยนะครับตัวนี้ใช้แบบพวกงานขายได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผม นะครับก็นะครับถ้าลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่บริษัท Retail Business Service จำกัดนะครับผมเบอร์โทรก็นะครับ02นะครับ743 4595นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ